สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวระบบนะครับ เป็นระบบจอดรถนะครับ เป็นระบบจอดรถ บันทึกการจอดรถเข้าเข้าออกออกครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนบนไลน์ได้นะครับ อันนี้เขียนด้วย PHP แล้วก็ฐานข้อมูลเป็น MySQL นะครับ ก็ ตัวนี้ครับเป็น parking นะครับ ไฟล์ที่เราได้จะเป็นไฟล์นี้นะครับแล้วคลิกขวา แล้วก็ extract here ครับ จะได้ parking มาครับ แล้วก็เป็นไฟล์ ทั้งหมดแบบนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ Google ครับ ไปโหลดตัวเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ ใครจะลงเซิร์ฟเวอร์จริงก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ ก็เข้า Google นะครับ พิมพ์คำว่า XAMPP ลงไปครับ XAMPP XAMPP นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด นะครับ มาก็ให้เราโหลดเวอร์ชัน7 เวอร์ชัน8 ไม่เอานะ เอาเวอร์ชัน7 7.4 นะดีที่สุดแล้ว เป็นเวอร์ชันสุดท้ายของเวอร์ชัน7 กดดาวน์โหลด นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาครับ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อย ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งครับ ติดตั้งก็กด next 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 ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรก็ next ไปเรื่อยๆ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ให้เราเปิดย่อหน้าจอมาครับ มีหน้าดาวน์โหลดนะครับ ที่เราดาวน์โหลดไฟล์มาที่มีไฟล์ parking เราก็เปิดไดซีขึ้นมาครับ นี่ครับ เปิดไดซีขึ้นมา แล้วก็ย่อหน้าจอครับ ให้เป็นสองฝั่งซ้ายกับขวาแบบนี้ครับ โอเค เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปที่ XAMPP ครับ XAMPP XAMPP ของผมจะเป็น 5 กับ 7 ไม่ต้องสนใจนะครับ ของที่เราลงเนี่ยจะเป็น XAMPP ธรรมดานะครับ ไม่มี 5 กับ 7 เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราลงครั้งแรกเนี่ยมันจะมีคำว่า XAMPP Control ขึ้นมาแบบนี้ แต่ครั้งต่อไปเราต้องกดเข้ามากดเองทุกครั้งนะครับ เสร็จแล้วกด Start สองอันแรก ให้มีตัวเลขขึ้นมาแบบนี้ ถ้าใคร Error สีแดงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มี Error หรอกสีแดง ก็ Start แล้วก็ได้ port ออกมา พอ Start ได้ port มาแล้วเรียบร้อยเนี่ยให้มาที่ htdoc นะ htdoc เอาไฟล์ parking มาวางเลย มาวางใส่ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะ parking หรือเป็นอะไรก็ได้ ก็แล้วแต่เรา โอเคนะ ก็แล้วแต่เรา เสร็จแล้วให้เราไปที่เบราว์เซอร์จะเป็น เบราว์เซอร์อะไรก็ได้ แต่แนะนำให้ใช้ Firefox นะครับ ดีที่สุด หรือว่าจะใช้ Microsoft Edge ก็ได้นะครับGoogle Chrome อาจจะไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่แล้วนะครับในตอนนี้ เดี๋ยวเราจะใช้ Microsoft Edge แล้วกันนะครับ ให้พิมพ์ 127.0.0.1 ลงไปครับ ถ้าเราสตาร์ตตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้า dashboard แบบนี้ขึ้นมา จะเป็น XAMPP Dashboard ให้เรามาที่ phpMyAdmin นะครับ กด Ctrl ค้างไว้ก็ได้ แล้วกดคลิกทีนึงจะได้ขึ้นแท็บใหม่แบบนี้ ก็จะเป็นหน้าฐานข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วเรามาสร้างฐานข้อมูลเปล่าๆขึ้นมาก่อนครับ มาที่ Database มาที่ไฟล์นะครับที่เราลงไว้นะครับ ตัว XAMPP Parking นะครับ XAMPP htdocs และ Parking แล้วก็มาที่ php นะครับ มาที่ php มาที่ connect ครับ แล้วก็โหลดVS Code ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมใช้ Edit Plus นะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นชื่อฐานข้อมูลนะครับ เรา copy มา หรือจะเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ ให้ฐานข้อมูลอ่ะมันตรงกัน2ฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งหน้าโค้ดแล้วก็หน้าฝั่งด้าน MySQL นะครับ ในตัว php MyAdmin นี่ผม copy มาเลยนะครับ วาง ได้ฐานข้อมูลคือว่า parking แล้วกด create ก็จะได้ฐานข้อมูลเปล่าๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ parking คราวนี้เราจะ import เข้าไปครับ import นี่ครับ จะมีคำว่า parking.sql เห็นไหมครับ ฐานข้อมูล database ลากไปวางเลยครับ ก็ success เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วกด refresh ทีหนึ่งเห็นไหมครับ ก็จะมีฐานข้อมูลขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะเปิดหน้าเว็บได้ยังไงนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ก็ได้ พิมพ์ 127.0.0.1 นะครับ แล้วก็ slash ตามด้วยคำว่า parking เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่าอะไรนะครับ เนี่ยชื่อโฟลเดอร์ตรงเนี้ย เราตั้งว่ายังไงก็พิมพ์ไปตามนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเข้าสู่ระบบได้ เดี๋ยวจะลองเข้าสู่ระบบให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในระบบ ตัวจอดรถนะครับ สวัสดีครับอันนี้จะเป็นตัวระบบเช่าที่จอดรถนะครับ หรือเป็นระบบเกี่ยวกับที่จอดรถนะครับ มีการจอดรถเข้าจอดรถออกนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับ เข้าระบบนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยก็เป็นแอดมินนะครับเข้ามา หน้าแรกจะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ หน้าแดชบอร์ดก็จะบอกว่ามีคนเช่าเท่าไหร่นะครับ เข้าออกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นรายกลุ่มนะครับ ใส่โทเค็นกลุ่มเข้าไป อันนี้เป็นผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งาน เดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งก่อนนี่เห็นไหมลบทิ้งได้นะครับ นะลบเพิ่มแก้ไขได้ปกติครับผู้ใช้งาน ต่อไปก็จะเป็นที่จอดรถครับ ว่ามีที่จอดรถตรงไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบันทึกที่จอดรถนะครับ เป็นล็อกที่จอดรถ อย่างแรกเรามาเพิ่มที่จอดรถก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ จะให้ดูว่ามันเพิ่มลบแก้ไขได้ ผมจะเพิ่มสัก2จุดแล้วกันครับเพิ่มที่จอดรถ E1 แล้วกันนะครับ E1-1 คำอธิบายก็อาจจะเป็น ชั้น1ช่อง1นะครับ ต่อไปเพิ่มต่อนะครับ E1-2 นะครับ ชั้น1ช่อง2เราก็เพิ่มไปครับเรื่อยๆนะครับอยากจะมีกี่ช่องอะไรก็ว่ากันไป ต่อไปเป็นผู้ใช้งานนะครับ เพิ่มชื่อเพิ่มทะเบียนรถไปครับผู้ใช้งาน ชื่อ นายจอดนาน จอดตรงนี้นะครับทะเบียนรถกไก่ขอไข่กทม หมายเหตุไม่มีแล้วกันนะครับ ทำ user ให้เขาด้วยครับ เช่น A001 แล้วกัน แล้วก็รหัสผ่านเป็น A001 A001 บทบาทเป็นผู้เช่านะครับสถานะใช้งานอยู่กดบันทึก นะครับก็จะเข้ามาแล้วครับเห็นไหมมีผู้เช่านะครับ บทบาท พอมีผู้เช่าแล้วเนี่ยเห็นไหม A1-1 เนี่ย ที่จอดรถมันก็จะไม่ว่างแล้วเห็นไหมครับ ช่อง1ชั้น1ช่อง1ที่เป็น ของนายจอดนานเนี่ย เห็นไหมก็ไม่ว่างแล้วคราวนี้เราก็ดูสถานะได้แล้วว่า ไอ้ที่จอดเนี่ยมีเจ้าของแล้วนะเช่าไม่ได้แล้ว พอเรามากดเพิ่มในระบบนะครับ ก็จะเห็นว่าที่จอดรถ A1-1 หายไปแล้วนะครับเพราะว่ามีคนเช่าไปแล้ว ต่อมาเราบันทึกที่จอดรถครับมากดคำว่าบันทึกการจอดรถ นะครับกดเพิ่มบันทึกการจอดรถคราวนี้ก่อนที่เราจะเพิ่มบันทึกการจอดรถเนี่ยเดี๋ยวจะสอนวิธีการ เพิ่มลายเข้าไปก่อนนะครับเอาลายเข้าไปได้ยังไงนะครับ ให้เราสร้างลายกลุ่มขึ้นมาก่อนนะครับเห็นไหมครับผมสร้างลายกลุ่มขึ้นมาแล้วครับว่า parking นะครับ test parking ตัวนี้ ให้เราสร้างขึ้นมาเลยครับเป็นลายกลุ่มนะครับ1อัน พอสร้างลายกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับให้เรามาที่ตัว Line Notify นะครับ Search Google search ว่า Line Notify นะครับกด Line Notify เข้ามา กดเข้าสู่ระบบครับ แล้วก็เข้าระบบ พอเข้ามาในระบบแล้วนะครับเราก็ มาที่ตรงขวามือบนนะครับ มาที่หน้าของฉัน นะครับแล้วพิมพ์คำว่าออกโทเค็นนะครับคลิกมาที่ออกโทเค็น ตรงนี้เราก็พิมพ์ชื่อกลุ่มของเรานะครับตรงนี้พิมพ์ชื่อกลุ่มของเรา ของผม Test Parking นะครับชื่อกลุ่ม Test Parking นะครับคลิกไปที่อันเดียวนะครับสีเขียวขึ้นมาแล้วก็ ชื่อแสดงแจ้งเตือนนะครับอาจจะแบบ alert แล้วกัน นะครับเสร็จแล้วก็กดคำว่าออกโทเค็น ก็จะได้โทเค็นมาครับให้เรา ดับเบิลคลิกหรือว่าคุมก็ได้นะครับแล้วแต่ คัดลอกนะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้คำว่าคัดลอกตรงนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาที่ไลน์กลุ่มครับมาที่หน้าระบบของเรา เอามาวางครับ แล้วกดบันทึก นะครับคราวนี้มันก็จะได้แล้ว error แจ้งที่มันเด้งแจ้งเตือนมาเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจนะครับมันก็จะบันทึก โทเค็นไลน์แล้วต่อมากลับมาที่ไลน์ครับ ให้เราเชิญครับ มาที่ไลน์ตรงนี้ครับ เชิญ เรา search คำว่า Line Notify ครับ เชิญเข้ามาครับ เห็นครับตัว Line Notify ก็เชิญเข้ามาในกลุ่มแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับ คราวนี้เราจะมาบันทึกการจอดรถ เลือกทะเบียนรถครับ ก็จะมีนายจอดนานถูกไหมครับที่เราบันทึกไปเมื่อกี้ ไปบันทึก เห็นไหมครับว่านายจอดนานเนี่ยก็บันทึกแล้วว่าเข้ามากี่โมงนะครับ เข้ามากี่โมงเสร็จแล้วมันจะเด้งไปที่ไลน์ครับ แจ้งเข้าจอด นะครับ เลขทะเบียนนี้แจ้งเข้าจอดกี่โมง เห็นไหมครับ ต่อมาเราก็กดออกครับออก เห็นครับนายจอดนานออกไปแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรถออก เป็นไงครับ ใช้งานไม่ยากนะ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับระบบเช่าที่จอดรถระบบ ดูแลการจอดรถเข้าๆออกๆนะครับ